สวัสดีค่ะทุกคนไม่เจอกันนานเลยเป็นอย่างไรกันบ้างคะ大家好好久不见最近怎么样เราซื้อหายไปไหนไปทำอะไรไม่มีใครถาม <laughs> แต่เราอยากบอกนะคะช่วงนี้เราสุจะเงียบหายไปเตรียมตัวเเขียนวิทยานิพนธ์ปอเอกของเราซื้อแล้วก็กำลังเรียนภาษาเยอรมันอย่างเคร่งครัดเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปสอบวัดระดับแล้วนะคะพูดถึงภาษาเยอรมันเนี่ยเมื่อสองวันก่อนเราซื้อจะเล่าให้ฟังเมื่อสองวันก่อนเราซื้ออ่านหนังสือนะคะแล้วเราซื้อก็เผอิญไปเจอวลีวลีหนึ่ง เขาพูดถึงสมองแต่พูดถึงในด้านลบนี่แหละนะคะแล้วก็เลย ฉุกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะภาษาไทยเราก็มีแบบนี้นี่นะภาษาจีนภาษาอังกฤษเราก็มีเพราะฉะนั้นเราซื้อก็เลยเอามาเปรียบเทียบกันในสี่ภาษาแล้วเราซื้อก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันน่าสนใจก็เลยอยากจะเล่าสู่กันฟังนะคะ วลีที่เราจะเล่าให้ฟังเนี่ยมันแปลออกมาได้ว่าบ้าหรือว่าโง่หรือว่าสติไม่ดีแต่ว่าบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าวิดีโอเนี้ยเราซื้อไม่ได้จะสอนให้เอาไปว่าหรือเอาไปด่าคนนะคะเราซื้ออยากให้เอาให้ทุกคนเนี่ยเอาไปเป็นความรู้เพิ่มเติม ก็พอแล้วนะคะ <laughs> เอาไปใช้ให้ถูกสถานการณ์อย่าไปอย่าไปมีนใส่คนอื่นอย่าไป ว่าร้ายใส่คนอื่นเขานะคะ แล้วมาดูกันเลยดีกว่าภาษาไทยนะคะถ้าจะพูดว่าโง่หรือว่าสติไม่ดีเนี่ย ส่วนตัวแล้วเราซื้อเนี่ยได้ยินบ่อยๆเลยก็คือว่าหัวขี้เลื่อยหรือว่าสมองเต็มไปด้วยขี้เลื่อยนั่นเองนะคะสมองเต็มไปด้วยขี้เลื่อยส่วนภาษาจีนภาษาจีนพูดว่า脑子进水脑子进水脑子แปลว่าหัวแปลว่าสมองแปลว่าสมองนะคะจิ้นแปลว่าเข้า水แปลว่าน้ำ脑子进水แปลว่าน้ำมันเข้าสมองก็คือพอน้ำมันเต็ม หัวเนี่ยมันก็เลยทำให้คิดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยกลายเป็นว่าทำสิ่งที่มันโง่ๆบ้าๆบอๆไปนั่นเองนะคะ ส่วนภาษาอังกฤษนะคะภาษาอังกฤษที่แปลว่าคนโง่คนบ้าเนี่ยเอ่อเราซื้อตอนนี้นึกได้อยู่สองคำก็คือคำแรกก็คือคำว่า Bubblehead Bubblehead bubble ที่แปลว่าฟองอากาศนะคะ head ที่แปลว่าหัวแล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือคำว่า airhead airhead air ที่แปลว่าอากาศ head ที่แปลว่าหัวก็คือในหัวเต็มไปด้วยอากาศหรือว่าเต็มไปด้วยฟองอากาศนั่นเองนะคะ บอกไว้ก่อนว่าทั้งสองคำนี้มันอาจจะมี แตกต่างกันอยู่นิดหน่อยแต่ว่าวันนี้เราจะไม่มาพูดถึงแค่สองคำนี้เราจะมาเล่าให้ฟังโดยรวมๆนะคะ ส่วนภาษาเยอรมันเนี่ยถ้าจะพูดว่าคุณบ้าไปแล้วเขาพูดว่า du hast einen Vogel du hast einen Vogel du แปลว่าคุณ hast มาจากคำว่ามีนะคะ Vogel แปลว่านก Du hast einen Vogel ตรรกะความคิดของคนเยอรมันก็คือว่านกถ้ามันอยู่ในหัวเยอะๆเนี่ย มันก็จะส่งเสียงเจ้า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 อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วมันก็เลยทำให้ สติไม่ค่อยดีเท่าไหร่เวลาทำอะไรออกมาส่งผลให้ทำสิ่งที่มันบ้าๆบอๆออกไปนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาทวนอีกรอบหนึ่งภาษาไทยพูดว่าสมองขี้เลื่อยนะคะภาษาจีนพูดว่า脑子进水脑子进水สมองเต็มไปด้วยน้ำนั่นเองนะคะภาษาอังกฤษ Bubblehead Bubblehead หรือ Airhead Airhead นะคะภาษาเยอรมันพูดว่า Du hast einen Vogel Du hast einen Vogel จบไปแล้ววิดีโอนี้สั้นๆกระชับได้ใจความนะคะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะ ถ้าใครชอบกดไลค์กดติดตามได้เราจะไม่ว่ากันนะคะอันจะ subscribe หรือว่า unsubscribe ก็ได้แต่ว่าอย่าเลยนะคะ subscribe ไปดีแล้วนะคะแล้วก็ถ้าใคร นึกคำอื่นออกไม่ว่าจะเป็นภาษาไหนๆเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ